พรรคใหญ่ ซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็เลยให้พรรคเพื่อไทย เป็นแกนนำ ในการ จัดตั้งรัฐบาลก็คือ ในการจัดตั้งรัฐบาลต้องจัดตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎร ก็ให้พรรคเพื่อไทยเป็นหลักในการไปรวบรวมว่า จะมีพรรคการเมืองสนับสนุนเพราะในกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นการเลือกนายกจะต้องมีสมาชิกที่มีอยู่ เกินกึ่งหนึ่ง ก็ต้อง ปกติก็250แต่ตอนนี้สสไม่ สัก247ก็พรรคการเมืองที่จะเป็นรัฐบาลได้จะต้องไปรวบรวมชื่อตรงนั้นมาครับ
มั่นใจไหมคะว่ายังจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลต่อเนื่องไปได้
ภาพที่ปรากฏเราก็ มันเหมือนภาพเหมือนเสถียรภาพทางการเมืองไม่ดีละ ทุกฝ่าย ทางดีที่สุดก็คือ มันจะเป็นผลกระทบต่อประชาชนก็คือการยุบสภา ดังนั้นการยุบสภาก็คือถ้าจะมีรัฐบาลใหม่ก็ต้องเป็นรัฐบาลที่มีนโยบายเดียวเพื่อยุบสภา สมัยอาจจะเหมือนท่านอนันต์ปันยารชุนก็เข้ามาเพื่อยุบสภาลักษณะนี้ ซึ่ง เราต้องมองภาพในอนาคตว่าเจ้าของอำนาจอธิปไตยจริงๆก็คือประชาชน ประชาชนจะได้ กำหนด จากการเลือกตั้ง ซึ่ง ภาพอันหนึ่งที่เราเป็นห่วงคือการเลือกตั้งแม้จะมีกกต.ก็ตามแต่ว่ามันต้องเป็นการเลือกตั้งที่ บริสุทธิ์ยุติธรรมด้วยนะ
ในส่วนของพรรคประชาชาติมองว่าโอกาสที่จะเป็นฝ่ายค้านกับโอกาสที่จะยุบสภา มองทางเลือกไหนไว้ว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด
วันนี้ก็พรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าสามารถที่จะ รวบรวมได้นะครับ ก็ต้องดูเพราะว่าวันนี้มันเหมือนมี กติกาอันหนึ่งบอกว่าอยากให้มี รัฐบาลเป็นพรรคเสียงข้างน้อยซึ่งก็ผิดหลักประชาธิปไตยแล้วเราก็ต้องหาทางออกที่ อย่าไปให้ใครมาครอบงำหรือมีอิทธิพลเพราะประชาชน ไม่ควรจะถูก ข่มขู่หรือครอบงำถ้าจะเป็นเราก็ควรจะคืนอำนาจให้ประชาชน
ก็คือมองว่าถ้าเกิดไม่สามารถดีลกับพรรคประชาชนได้ควรจะเป็นทางเลือกยุบสภามากกว่า
ต้องอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับ
ก็พร้อมสนับสนุนแนวทางของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเลือกเป็นฝ่ายค้านหรือยุบสภา
พร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนถ้าเขาจะตั้งรัฐบาล เราสนับสนุนพรรคใหญ่เพราะเรา ระบอบประชาธิปไตยเราใช้ระบอบเสียงข้างมากนะ ถ้าพรรคนั้นจะขอเป็นรัฐบาล เราก็พร้อมสนับสนุนแต่ถ้าพรรคที่เสียงน้อยแล้วก็ไปรวบรวมมาแล้วก็ อันนั้นมันถือว่าไม่เป็นตามหลักประชาธิปไตยความเห็นส่วนตัวนะครับ
ทำเตรียมใจไว้สำหรับการเป็นฝ่ายค้านด้วยไหมคะ
อ๋อการเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก็เป็นเรื่องที่มีเกียรตินะครับ ก็ แล้วพรรคเราก็เป็นพรรคแค่ ไม่สามารถที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้เราก็ต้อง ดูยังไงที่ตรงกับอุดมการณ์ ของพรรคเรา
แล้วข้อถกเถียงที่ยังบอกว่ายุบได้ยุบไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มองยังไง
อันนี้มันก็มีข้อยุติอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า ประเทศไทยเรา เขียนว่า รัฐสภา รัฐบาลศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรม อะไรที่เป็นความเห็นเกินกับรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะกฎหมาย รัฐธรรมนูญก็เขียนว่าไม่ได้มีห้าม โอเคนะครับ
ครับ
วันที่9นะคะที่9เดือน9
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เมื่อสักครู่นะคะเป็นการให้สัมภาษณ์นะคะ ในด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะคุณผู้ชมถึงกรณี การจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะคะซึ่งทางด้านของรัฐของพันตำรวจเอกทวีเนี่ยก็มั่นใจก็ได้ทางด้านของผู้สื่อข่าวก็ได้มีการสอบถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลต่อนั้นซึ่งภาพที่ปรากฏเราเห็นภาพเหมือนมีการเสถียรภาพทางการเมืองไม่ดีขึ้นทุกฝ่าย ทางที่ดีที่สุดคือ ที่ไม่เป็นผลกระทบต่อประชาชนก็คือการยุบสภา ฉะนั้นการยุบสภาหากจะมีรัฐบาลใหม่ก็ต้องมีรัฐบาลที่มีนโยบายเดียวเพื่อยุบสภา ซึ่ง เราก็มองภาพในอนาคตไว้ค่ะ ส่วนในส่วนของพรรคประชาชาติมองว่าโอกาสที่จะเป็นฝ่ายค้านกับโอกาสที่จะยุบสภาเลย มองทางเลือกไหนไว้ว่าเป็นทางใดมากที่สุดนั้น ขณะนี้พรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าสามารถที่จะรวบรวมเสียงได้ก็ต้องดู เพราะว่าวันนี้มันเหมือนมีกติกาหนึ่งว่าอยากให้มีรัฐบาลเป็นพรรคเสียงข้างน้อย ซึ่งก็ผิดหลักประชาธิปไตย ซึ่งเราก็ต้องหาทางออกที่ อย่าไปให้ใครมาครอบงำเพราะประชาชนไม่ควรถูกข่มขู่หรือครอบงำค่ะ ซึ่งก็ยืนยันว่ายังพร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนถ้าเขาจะ ตั้งรัฐบาล เราก็สนับสนุนพรรคใหญ่เพราะเรา ระบอบประชาธิปไตยเราใกล้ กับเสียงมากๆ ถ้าทางนั้นอยากจะขอเป็นรัฐบาลเราก็พร้อมที่จะสนับสนุน แต่ถ้าพรรคที่เสียงน้อยแล้วใคร แล้วมารวบรวมมาอันนี้คือไม่เป็นลำดับประชาธิปไตยซึ่งก็เป็นความเห็นส่วนตัวค่ะ
มันในความหมายคือ
นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะ จาก พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะคุณผู้ชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะก็ในวันนี้นะคะก็ต้องรอดู ท่าทีของ การประชุมครม.ในวันนี้ค่ะแล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้จะมีใน3พรรคนะคะที่มีการประชุมสสพรรคนะคะก็จะมีในส่วนของพรรคประชาชนค่ะพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยซึ่งก็ต้องรอติดตามกันค่ะซึ่งในทางด้านของ The Reporters เราก็จะคอยติดตามสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอยู่เรื่อยๆค่ะขณะนี้ทางด้านของ The Reporters เราขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะหากมีอะไรคืบหน้าเราจะขึ้นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ The Reporters เราด้วยนะคะขณะนี้ขอยุติสัญญาณลงค่ะ